วิธีการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงจริงๆในปัจจุบันนี้ยังมีน้อยมาก การประกอบสัมมาอาชีพต้องนึกถึงคำว่าผลกำไรและขาดทุน ขาดความเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน แต่วันนี้เราได้มีโอกาสได้พบชายชราคู่หนึ่ง อยู่ที่บ้านเลขที่ 34 หมู่ 2 บ้านท่าระแนะ ตำบลหนองคันทรง จังหวัดตราด ชื่อนายทองหล่อเร่งกิจ หรือปู่หล่อ อายุ 79 ปี ปัจจุบันนี้ปู่หล่อยังสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ แต่ด้วยความที่ชรามากแล้วทำให้เกิดสภาวะความเสื่อมของร่างกาย หลังจะเริ่มค่อม มีอาการแขนขาอ่อนแรงบ้าง แต่ปู่หล่อรักษาตัวเองด้วยการกินน้ำบรเพชรต้ม ซึ่งเป็นยาสมุนไพร จนอาการเริ่มดีขึ้น ปู่หล่อมีวิถีชีวิตแบบชาวบ้าน ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ซึ่งคนในชุมชนไม่สามารถทำลอกเลียนแบบได้ ในการออกหาปลา ทุกๆเช้า ปู่หล่อจะเดินจากบ้านพร้อมกระติกใส่น้ำแข็ง และเสบียงเป็นข้าวกล่องหนึ่งกล่องนำใส่เรือคู่กาย ซึ่งเป็นเรือพายลำเล็กๆแค่พอดีตัว พายออกจากคลองใกล้บ้าน ออกหาปลาไปเรื่อยๆ โดยการวางอวน จากนั้นก็ทำให้ปลาตกใจโดยใช้ไม้พายเรือตีน้ำ ปลาจะตกใจกระโดดเข้าไปติดอวน ปลาที่ได้ส่วนมากจะเป็นปลากระบอก ไซส์เล็กบ้างใหญ่บ้างปะปนกันไป ถ้าวันไหนได้มากปู่ก็จะกลับเร็วหน่อย แต่วันไหนในพื้นที่หาได้น้อย ก็ต้องพายเรือออกไปไกลหน่อย บางครั้งพายไปถึงบ้านท่าพริก ถือว่าไกลมากสำหรับชายชราวัย 79 ปี ปู่หล่อได้เล่าให้เราฟังว่าได้หาปลาอย่างนี้มาประมาณ 40-50 ปีได้ หลังจากการทำสวนไม่ประสบผลสำเร็จ ปู่หล่อก็เลยตัดสินใจขายสวน และหันมาประกอบอาชีพด้านนี้โดยตรง จับปลาบ้าง วางลอบปูบ้าง ทำให้เกิดรายได้มาจุนเจือครอบครัว ทุกๆวันที่ปู่หล่อออกเรือ ด้วยประสบการณ์ เทคนิคที่สั่งสมมาหลายสิบปี ในการดูทำเล ดูน้ำ รู้แม้กระทั่งตรงจุดไหนน่าจะมีปลา ต้องได้ปลาหรือปูกลับมาทุกวัน แต่จะได้มากได้น้อยก็ต้องขึ้นอยู่กับน้ำทะเล วันหนึ่งอย่างมากสุดก็จะได้ประมาณ 1,000 บาท อย่างน้อยที่สุดก็ประมาณ 200 บาทต่อวัน โดยที่ปู่หล่อลงทุนแค่น้ำแข็งเพียง 7 บาท ทุกวันปู่หล่อจะจดบันทึกรายการรายรับรายจ่ายประจำวันไว้ตลอด คนแถบนั้นยังเล่าให้ฟังอีกว่า มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชุมชนบ้านท่าระแนะ ไปเจอปู่หล่อขณะพายเรือจับปลา และขอซื้อปลาที่ปู่วางอวนได้ แต่ปู่ก็ไม่เอาสตางค์ให้เฉยๆ ถ้าไม่รับก็จะโกรธ การมีวิถีชีวิตอย่างพอเพียงอย่างปู่หล่อ ความอดทน ความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อต่อกัน น่านำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของคนในปัจจุบัน ซึ่งยังขาดในเรื่องนี้อีกมาก
แล้วเดี๋ยวเข้าป่า
เข้าไปริมป่านู่น
อ๋อ
ทีแรกก็ทำสวน
ค่ะ
ยางแล้วยางลงราคา
อืม
เลย ขาย เสร็จมันที่สวก
อืม
ทำไม่ไหวมัน ขาดทุน
อืม
ไอ้คนอื่นเขาตัดเขาก็ กินหมด
อืม
ลดได้มั่งไม่ได้มั่ง
อืม
แล้วก็เด็กสองคนก็ มันก็ไม่ทำกัน เลยผลสุดท้ายเลยขาย
แล้วก็เลยมาเนี่ยหาปลา
ก็ทำสวนด้วยจับปลาด้วย
อืม
พอว่างๆก็มาจับปลา ตอนนั้นมันปลาชมปะนี่ ไม่ค่อยมีคนจับอ่ะ แล้วมาตอนหลังๆนี่ก็อูหมักเขา
แล้วได้เยอะไหมคะ
ทีแรกๆก็ มาก่อนๆนี่ก็พันกว่าบาทพันกว่าบาททุกวันนะ
อืม
แล้วก็ดักปูด้วย
อืม
ทีแรกมาดักปูก่อน
แล้ววันหนึ่งเนี่ยออกไปตั้งแต่กี่โมงอะคะ
7 โมงกว่าก็ออกละกลับก็นู่นนะค่ำ
แล้วค่าเงินลงทุนของลุงอะไปเท่าไหร่
ไม่มีอะไรอะ
อืม
ตอนแรกๆไม่มีแล้ว แต่จับปลาก็ลงทุนขาน้ำแข็งหน่อย
อืมค่าน้ำแข็งอย่างเดียว
มือเดียว
แล้วตอนนี้ลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
นะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
79 ปีกุนอ่ะ
19 อืมทำมาอย่างนี้เรื่อยๆเคยหยุดบ้างไหมคะ
นะ
เคยหยุดบ้างไหม
มันหยุดกับปีมันจะทำเกินปีมั้ง ไปนู่นลงท่าพริก หนูนไปทีก็ว่าเขา คนเคยเห็นก็บอกว่า โอ้ยลุงไม่พายเรือเก่ง
อืม แล้วมีออกไปมีแบบไม่ได้ปลากลับมาเลยไหมมีไหม
ไม่มีอะ
อืม
ยังไม่ได้ก็รอบบาท
อ่า แล้วประเภทไหนอะปลาชนิดไหนบ้างปลากระบอก
ปลากระบอก
เดี๋ยวนี้โลละเท่าไหร่
มันมี3ไส้อะ
อืม
40 50กับ80ทำไว้ก็ทำไปเรื่อยๆ มันหยุดไม่ได้มันหยุดแล้วมันบูมันปวดมันเมื่อยหมด
อืม
เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้